แพร่ออกมาเห็นไหมคะเพื่อน น่าทานไหมคะ ปลาทูไข่ สังเกตค่ะ อ่าตัวปลาเห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอ้ยนี่คือปลาทูที่มีลักษณะที่สดนะคะเพื่อนปลาทูที่สด แกะง่ายเนื้อไม่ร่วนเรานะรู้สึกผิดนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฟสายลุยนะคะเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันค่ะ เราเพื่อนๆเอาหัวออกว้าว ปลาทูยายไฟมีไข่กันเพื่อนเห็นไหมคะนี่ สังเกตปลาทูที่มีไข่ ก็จะบางๆนี่ค่ะ โอ้ยนี่คือปลาทูที่มีลักษณะที่สดนะคะเพื่อนปลาทูที่สด แกะง่ายเนื้อไม่ร่วนเพื่อนน่าอร่อยมาก ไอ้ไฟมาทอดจะตำน้ำพริกไข่ไอ้ไฟนี่ก็คลุกข้าวกินไม่ได้เอาตำลงไปนะจ๊ะ นี่ค่ะคือวิธีการแกะ จะเห็นริ้วเห็นริ้วกระดูก แล้วก็ไข่ไข่เต็มท้องเลยวิธีการง่ายๆแต่สำไม่ดูเหมือนไม่สำคัญแต่สำคัญในครอบครัวการที่เราจะตำน้ำพริกเนี่ยถ้ามีก้างปนเข้าไปคนแก่เขากินเนี่ยเข้าคอเขานอนไม่ยุ่ยไม่เละนะคะ นี่ปลาทูของยายไฟ นี่ง่ายนะคะนี่ค่ะฉีกออกมาก่อน อย่างนี้เลยก้างข้างตัววิธีการง่ายๆแต่สำไม่ดูเหมือนไม่สำคัญแต่สำคัญในครอบครัวการที่เราจะตำน้ำพริกเนี่ยถ้ามีก้างปนเข้าไปคนแก่เขากินเนี่ยเข้าคอเขานอนเรานะรู้สึกผิดนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฟสายลุยนะคะเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันค่ะแกะปลาทู ง่ายๆของง่ายๆบางคนก็บอกอุ้ยเรื่องแค่นี้ก็มาพูด อยากพูดค่ะ <laughs> เน้นว่าอยากดันขึ้นมานะคะดันขึ้นมา หรือเอาออกเห็นไหมตรงกลางตัวปลานี่ก็จะมีแต่ก้างเห็นเล็กๆไหมคะเพื่อน นี่คือก้างปลาแกะปลาทู ง่ายๆของง่ายๆบางคนก็บอกอุ้ยเรื่องแค่นี้ก็มาพูด อยากพูดค่ะ <laughs> เน้นว่าอยากเนี่ยแพร่ออกมาเห็นไหมคะเพื่อน น่าทานไหมคะ ปลาทูไข่ สังเกตค่ะ อ่าตัวปลาเห็นไหมคะเพื่อนน่าอร่อยมาก ไอ้ไฟมาทอดจะตำน้ำพริกไข่ไอ้ไฟนี่ก็คลุกข้าวกินไม่ได้เอาตำลงไปนะจ๊ะ นี่ค่ะคือวิธีการแกะ วางอยู่คนละคนละจานนี่ไอ้ไฟจะเลือกไข่ปลาหรือเลือกปลาทู หมูไว้ทีหลัง <laughs> เนี่ยการแกะก้างเนี่ยแพร่ออกมาเห็นไหมคะเพื่อน น่าทานไหมคะ ปลาทูไข่ สังเกตค่ะ อ่าตัวปลาเห็นไหมคะวางอยู่คนละคนละจานนี่ไฟจะเลือกไข่ปลาหรือเลือกปลาทู หมูไว้ทีหลัง <laughs> <laughs> เนี่ยการแกะก้างง่ายนะคะ นี่ค่ะฉีกออกมาก่อน อย่างนี้เลยก้างข้างตัว มาค่ะเพื่อนๆ นี่คืออะไร ปลาทูค่ะเพื่อนนี่ไอ้ไฟจะมาสอนวิธีการไข่เขาจะครึ่งหนึ่งของตัวของเขาเลย อร่อยมากวันนี้ลาบปากยายไฟเนาะยายไฟลาบปากแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะปลาทูค่ะเพื่อนๆเอาหัวออกว้าว ปลาทูยายไฟมีไข่กันเพื่อนเห็นไหมคะนี่ สังเกตปลาทูที่มีไข่ ก็จะบางๆจะเห็นริ้วเห็นริ้วกระดูก แล้วก็ไข่ไข่เต็มท้องเลยเห็นไหมคะเห็นก้างไหมคะ หักค่ะหัก หรือกดเข้าไปแล้วลูดเห็นไหมคะ นี่ค่ะคือวิธีการ เราเพื่อนๆเอาหัวออกว้าว ปลาทูยายไฟมีไข่กันเพื่อนเห็นไหมคะนี่ สังเกตปลาทูที่มีไข่ ก็จะบางๆตรงท้องนี่เห็นไหมถ้าเราจะเอาเราก็อย่างนี้เลยค่ะ หักออกอ่ะหักอย่างนี้เลยหักไหนๆเราก็จะตำอยู่แล้วไม่ต้องให้มันสวยหรอกค่ะเรานะรู้สึกผิดนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฟสายลุยนะคะเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันค่ะ นะคะเพื่อนๆนี่ก้างเขาจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงท้องใช่ไหม ดันขึ้นมาเพื่อนดันขึ้นมา ก้างเขาเยอะค่ะ แกะหาออกมาแล้วก็นี่เลยค่ะ ฉีกเลย นะคะเดี๋ยวก่อน เวลาทำโชว์มันก็อย่างนี้วิธีการง่ายๆแต่สำไม่ดูเหมือนไม่สำคัญแต่สำคัญในครอบครัวการที่เราจะตำน้ำพริกเนี่ยถ้ามีก้างปนเข้าไปคนแก่เขากินเนี่ยเข้าคอเขานอนก้างข้อข้างๆแล้วก็นี่ค่ะ ออกง่ายๆค่ะก้างข้างๆถ้าเป็นปลาสดนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ เนี่ยดึงออกแบบนี้เลย ง่ายมากนะคะเพื่อนๆวิธีอย่าย้อน ก้างเด็ดขาดอย่าย้อนตัวปลาเด็ดขาดนะคะ อย่างนี้ค่ะ แกะอย่างนี้นะคะเห็นไหมแค่เราแกะเพื่อนๆหัวออกว้าว ปลาทูยายไฟมีไข่กันเพื่อนเห็นไหมคะนี่ สังเกตปลาทูที่มีไข่ ก็จะบางๆอร่อยมากนะคะไข่ปลาทูนี่ยายไฟชอบมาก มีหมูกับไข่ปลาแล้วก็ออกง่ายๆค่ะก้างข้างตัวเขาเห็นไหมคะ นี่การเลาะก้าง ตรงนี้ก่อนเห็นไหมคะแล้วเราก็มือขยำ ไม่ยุ่ยไม่เละนะคะ นี่ปลาทูของยายไฟ นี่ ก้างเล็กๆที่บางคนเขาไม่คิดว่ามันจะมีเนี่ยมีค่ะ ก้างทั้งนั้นเลยการที่เราจะตำน้ำพริก ให้คนในบ้านกินมันไม่ใช่เรื่องท้องเขาจะยุยยุ เนื้อส่วนท้องเขานี้เขาจะยื่นออกมาเป็นกลมๆอย่างเงี้ย นี่คือปลาทูที่มี ไข่ของแท้ เห็นไหมคะตรงท้องนี่เห็นไหมถ้าเราจะเอาเราก็อย่างนี้เลยค่ะ หักออกอะหักอย่างนี้เลยหักไหนๆเราก็จะตำอยู่แล้วไม่ต้องให้มันสวยหรอกค่ะนะคะเพื่อนๆนี่ก้างเขาจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงท้องใช่ไหม ดันขึ้นมาเพื่อนดันขึ้นมา ก้างเขาเยอะค่ะ แกะหางออกมาแล้วก็นี่เลยค่ะ ฉีกเลย นะคะเดี๋ยวก่อน เวลาทำโชว์มันก็อย่างนี้ พูดแป๊บเดียวสอนแป๊บเดียวก็สามนาทีไข่สวยจะมาตำน้ำพริกแต่วันนี้มาบอกวิธีการแกะก้างปลา เอาไข่มันออกก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ดูไข่ของเขาค่ะ ไข่เขาจะใหญ่มากแล้ว บางคนก็เนาะ คนแก่ใส่ใส่แว่นตาด้วยนะจ๊ะเพราะปลาทูเนี่ย มีก้างเยอะเหมือนกันนะจ๊ะนี่ แกะรอบแรกแล้วเอาหัวมันออกก็เรานะรู้สึกผิดนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฟสายลุยนะคะเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันค่ะ ไข่เขาจะครึ่งหนึ่งของตัวของเขาเลย อร่อยมากวันนี้ลาบปากยายไฟเนาะยายไฟลาบปากแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะปลาทูง่ายนะคะนี่ค่ะฉีกออกมาก่อน อย่างนี้เลยก้างข้างตัวเห็นไหมคะเห็นก้างไหมคะ หักค่ะหัก หรือกดเข้าไปแล้วลูดเห็นไหมคะ นี่ค่ะคือวิธีการ ก้างเล็กๆที่บางคนเขาไม่คิดว่ามันจะมีเนี่ยมีค่ะ ก้างทั้งนั้นเลยการที่เราจะตำน้ำพริก ให้คนในบ้านกินมันไม่ใช่เรื่องเลย นี่ค่ะ โอ้ยนี่คือปลาทูที่มีลักษณะที่สดนะคะเพื่อนปลาทูที่สด แกะง่ายเนื้อไม่ลุ่ยวางอยู่คนละคนละจานเนี่ยไปจะเลือกไข่ปลาหรือเลือกปลาทู หมูไว้ทีหลัง <laughs> เนี่ยการแกะก้าง ก้างเล็กๆที่บางคนเขาไม่คิดว่ามันจะมีเนี่ยมีค่ะ ก้างทั้งนั้นเลยการที่เราจะตำน้ำพริก ให้คนในบ้านกินมันไม่ใช่เรื่องพูด บางคนก็เนาะ คนแก่ใส่ใส่แว่นตาด้วยนะจ๊ะเพราะปลาทูเนี่ย มีก้างเยอะเหมือนกันนะจ๊ะนี่ แกะรอบแรกแล้วเอาหัวมันออกก็ดีกว่านะคะเพื่อนวิธีง่ายๆเลยค่ะฉีก ฉีกให้กลางตัวไปเลยแล้วค่อยมาแทะ และเล็มก้างทีหลังนะคะพูด บางคนก็เนาะ คนแก่ใส่ใส่แว่นตาด้วยนะจ๊ะเพราะปลาทูเนี่ย มีก้างเยอะเหมือนกันนะจ๊ะนี่ แกะรอบแรกแล้วเอาหัวมันออกก็จะเห็นริ้วเห็นริ้วกระดูก แล้วก็ไข่ไข่เต็มท้องเลยดันขึ้นมานะคะดันขึ้นมา หรือเอาออกเห็นไหมตรงกลางตัวปลานี่ก็จะมีแต่ก้างเห็นเล็กๆไหมคะเพื่อน นี่คือก้างปลาไม่ยุ่ยไม่เละนะคะ นี่ปลาทูของเจ๊ไฟ นี่ มาค่ะเพื่อนๆ นี่คืออะไร ปลาทูค่ะเพื่อนนี่ไอ้ไฟจะมาสอนวิธีการตรงท้องนี่เห็นไหม ถ้าเราจะเอาเราก็อย่างนี้เลยค่ะ หักออกอะหักอย่างนี้เลยหักไหนๆเราก็จะตำอยู่แล้วไม่ต้องให้มันสวยหรอกค่ะ โอ้ พูดแป๊บเดียวสอนแป๊บเดียวก็สามนาทีท้องเขาจะยุยุ เนื้อส่วนท้องเขานี้เขาจะยื่นออกมาเป็นกลมๆอย่างนี้ นี่คือปลาทูที่มี ไข่ของแท้ เห็นไหมคะท้องเขาจะยุยุ เนื้อส่วนท้องเขานี้เขาจะยื่นออกมาเป็นกลมๆอย่างนี้ นี่คือปลาทูที่มี ไข่ของแท้ เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นก้างไหมคะ หักค่ะหัก หรือกดเข้าไปแล้วลูดเห็นไหมคะ นี่ค่ะคือวิธีการไข่ไฟจะมาตำน้ำพริกแต่วันนี้มาบอกวิธีการแกะก้างปลา เอาไข่มันออกก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ดูไข่ของเขาค่ะ ไข่เขาจะใหญ่มากแล้ว นี่ค่ะ โอ้ยนี่คือปลาทูที่มีลักษณะที่สดนะคะเพื่อนปลาทูที่สด แกะง่ายเนื้อไม่ลุ่ยง่ายนะคะนี่ค่ะฉีกออกมาก่อน อย่างนี้เลยก้างข้างตัวแล้วก็ออกง่ายๆค่ะก้างข้างตัวเขาเห็นไหมคะ นี่การเลาะก้าง ตรงนี้ก็เห็นไหมคะแล้วเราก็มือขยำ ไข่เขาจะครึ่งหนึ่งของตัวของเขาเลย อร่อยมากวันนี้ลาบปากยายไฝเนาะยายไฝลาบปาก